สวัสดีครับมื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะครับกับพามาครับที่วัดพรหมสวัสด์ครับ จังหวัดลพบุรีเนาะครับ เป็นวัดของหลวงปู่สวงวรสุทโธครับ เพิ่นได้มรณภาพไปครับ พอดีผู้เฒ่าขาเลาะได้ข่าวครับ ก็เลยถือโอกาสวันหยุดนี่ครับ มากราบมาไหว้สรีระสังขารของเพิ่นครับ เอาครับมื้อนี้ก็สิพาขึ้นไปเบิ่งถ้ำครับถ้ำที่เพิ่นปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละครับ สิเป็นจังใดครับก็ตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับ
มันก็ผุพองเน่าเปื่อยหายไป เหลือธาตุดินหน่อยหนึ่งคือกระดูก ส่วนผลที่ดีไม่ดีคือเราจะได้รับไปเพราะเราสั่งเขา บอกเขาทำสั่งเขาทำนี่อย่างวันนี้เรามา พากายเข้ามาทำดี นำวัตถุมงคล มาพุทธาภิเษก พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพื่อเป็นสิริมงคลของยึดจิตดวงจิตดวงใจ ทำพิธีไหว้พระบูชาดอกไม้ธรรมทานศีลห้า นั่นอันนี้เราพากายสั่งกายให้มาทำวัตถุให้มันเป็นสิริเป็นมงคลขึ้น เรียกว่าเราใช้กายเป็นประโยชน์ใช้ถูกใช้ไม่ผิดทาง เราใช้มันไปลัก ไปปล้น ต้มทุนหลอกลวงหลำพางอันนั้นบาป
ครับสำหรับหลวงปู่สวงครับก็เป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งครับ ที่เป็นศิษย์สายอาจารย์มั่นอาจารย์ฟันอาจารย์จวนครับ ซึ่งเดินทางมาจากทาง จังหวัดอุบลหรืออำนาจเจริญพุ่นล่ะครับเพิ่นก็ได้มาจำพรรษาอยู่หลายที่หลายบ่อนเนาะครับเนาะจนได้มาสร้างอยู่นี่ครับ
ฉะนั้นเราทั้งหลายยังดีประเสริฐเลิศได้มาเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานี้ ธรรมะของพระองค์ยังวางไว้คงเส้นคงวา ท่านสอนให้พวกเราเพื่อปฏิบัติดีมีศีลมีธรรมมีธรรมมีเมตตา วัตถุต่างๆที่เราหามาได้ด้วยสติด้วยปัญญาและแรงงาน ท่านแบ่งเอาไว้ทำบุญแบ่งไว้กินไว้ใช้ให้ใช้หนี้เก่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอาให้ผู้เขายืม เลี้ยงลูก
ครับผม
เหมือนกับให้เขายืม มันโตขึ้นมาแล้ว มันก็มาตอบโต้แทนคุณพ่อแม่ทำงานทำการดูแลเราเจ็บเราป่วยเราไข้ อันนี้เรียกว่าให้เขายืม ใช้หนี้เก่าคือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของเรา ทุกคน อันนั้นตกโทษให้คุณนั้นไปคือเป็นหนี้เก่า ท่านเป็นพ่อเป็นแม่เรามาทุกภพทุกชาติ ภพนี้เรามาเกิดเป็นลูกท่าน ท่านเป็นพ่อแม่เราอีกเหมือนลูกของเรา เขาก็มีลูกเรามาทุกภพทุกชาติ ภรรยาสามีเหมือนกันเป็นคู่ผัวผัวเมียกันมาทุกภพทุกชาติเป็นมาอย่างนี้คนที่เราเกิด จะให้ไม่มีแก่มีเจ็บมีป่วยมีไข้ไม่มีเพราะมันเกิด ดูหญ้ามันก็เกิด เกิดแล้วมันก็ตาย ตายแล้วมันก็เกิดอีกเพราะมันมีเชื้อมันมีเมล็ดมันมีหน่อมีตา ต้นไม้ต้นใหญ่แข็งแรงขนาดไหนก็มีเฒ่ามีแก่ บางทีสวยก็งอก
ครับยิ่งขึ้นมาสูงก็ยิ่งวังเวงครับ เพราะว่ามื้อนี้ครับบ่มีนักท่องเที่ยวครับสำหรับญาติโยมเพิ่นก็กำลังทำสะอาดอยู่ครับ ที่ลานวัดด้านล่างครับ ด้านบนนี่ก็มีแต่ผู้เฒ่าขาเลาะคนเดียวครับที่ขึ้นมาครับ
มันเป็นประโยชน์จะใช้ทางทำสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นทุกข์ เพราะว่า ผลที่รับก็คือเราเป็นคนสั่งบาปให้ทำ มันเป็นอย่างนั้น จำไว้นะ อันนี้พรุ่งนี้ฟังก็ใช่เทศให้ฟังก็ใช่ นี่แหละธรรมะล้วนๆเลย นะ
ครับก็มาถึงแล้วครับทางเข้าถ้ำครับ
อย่างนี้
มองไปข้างหน้าโน้นครับที่เห็นมีประตูเล็กครับ
ถวายปู่ รับไป ต่อไปจะเป็นของใครก็ไม่รู้
สำหรับมื้อนี้
แล้วแต่ถึงมารับเราไป
ผู้ข้าก็ได้ขออนุญาตทางวัดเพิ่นครับ
เห็นไหม
เพิ่นก็ได้มาเปิดประตูไว้ให้ครับ
หมาผม มาเก็บของทำสะอาดเลยหาเช็คดูไม่มีเลย
ข้าก็ เปิดไฟเอาครับเข้าไปเบิ่งเข้าไป
ไม่รู้ใครเอาไป
ก็เนี่ย
มัน
สัก
หนู
ก็บอกโน่น
การะกราบ
หลาย
โน่นไป
ไหว้ภายใน
ครั้งแล้ว
ใต้
ถ้ำครับ
ท่านพระ เอาไว้ในตู้เราหาหมดแล้วไม่มี
หลวงปู่ไก่ตัวเตี้ยไปไหนหมดละ
เห็นแต่กล่องมัน
แต่ตัวเตี้ยๆ
กล่องเปล่า
ไก่อะไรไก่ที่เอาไปใส่
แต่ไม่มีมะพร้าวตาเดียวมะพร้าว
หมดแล้ว หมดแล้วบูชา
ที่ตาอยู่นั้นไม่มี
ถ้าบริจาค
มันเอาไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้
ไก่ที่ไม่เป็น
เขาบูชาหมดแล้ว
เป็น อันนี้มันก็
ครับเมื่อเข้ามาถึงภายในถ้ำครับ ก็สิ มองไปรอบๆบริเวณครับ รู้สึกว่าเงียบสงบมากครับ นี่แหละครับ คือสถานที่ หลวงปู่สวงเพิ่นมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ มองลงไปด้านล่างก็สิเห็นครับ เป็นไหมังกรโบราณครับ ที่เพิ่นรองรับเอาน้ำมนต์จาก ภูเขาครับที่หยดลงมาครับ เอาไว้ให้ญาติโยมที่มาครับ ด้านข้างซ้ายมือก็สิมี ครับชุด ครับเหมือนชุดเจ้าแม่ตะเคียนครับ ได้ข่าวว่า เพิ่นให้โชคให้ลาภครับ แต่ว่าตอนนี้ ครับผู้ข้าก็สิเข้าไป ครับ กราบไหว้พระพุทธพระธรรมก่อนครับเนี่ยครับ ครับ ผู้ข้าก็ได้ขึ้นมาด้านบน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ หลวงปู่สวงเพิ่นปฏิบัติธรรมครับเนี่ยครับ คือที่นั่งที่นอนที่เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับ ผู้ข้าก็ได้มีโอกาสขึ้นมาสักการะกราบไหว้ครับ ที่นั่งที่นอนของเพิ่นครับ ซึ่งเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ และก็มีหนังสือให้ ครับ ศิษย์ทั้งหลายที่มากราบมาไหว้ได้อ่านครับ อยู่ด้านหลังผู้เฒ่าขาเลาะนี่แหละครับ ครับต่อจากนั้นครับเมื่อ ออกมาจากถ้ำแล้ว ครับผู้เฒ่าขาเลาะก็ได้ข้อมูลว่ามีถ้ำเล็กถ้ำน้อยที่อยู่ ครับสูงขึ้นไปอีกครับมีกุฏิวิหารซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ ตั้งแต่สมัย ครับ หลวงปู่มาปฏิบัติธรรมแรกๆก็มีลูกศิษย์ลูกหาตามมาครับ ได้มา สร้างกุฏิวิหารเอาไว้ในป่านี้ครับผู้เฒ่าขาเลาะก็สิ พาไปเบิ่งครับ แล้วก็มีถ้ำ สองถ้ำครับที่ ครับ เคยมีเกจิอาจารย์เข้าไปปฏิบัติธรรมครับ ตอนนี้บ่มีไผแล้วครับ
หวานป่า
ครับผู้ข้าก็ได้เดินทางมาถึงหน้าถ้ำเนาะครับเนาะ ครับก็สิพาเข้าไปเบิ่งด้านในครับ ครับ ภายในถ้ำบ่มีไฟครับ มีหลอดไฟเก่าอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีไฟ พอดีผมก็ได้เตรียมไฟมาครับ เนี่ยครับ ส่องเข้าไปข้างในครับ ก็บ่มีหยังครับ โล่งๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับถ้ำนี้ครับ ครับ เดี๋ยวก็สิพาออกไปเบิ่งอีกถ้ำหนึ่งครับ ครับสำหรับถ้ำนี้ก็อยู่บ่ห่างกันมากครับ อยู่ถัดๆกัน ครับ ครับลงมาข้างล่างมีแต่ใบไม้ครับ แล้วก็มูลค้างคาวครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชมถ้ำด้านบนครับลุงใหญ่ผู้เฒ่าขาเลาะกำลังจะกลับลงไป ครับสู่วัดเบื้องล้างนั่นแหละครับ ที่เดินขึ้นมาก็ ไกลพอสมควรครับประมาณ ครับที่ขึ้นมาถึง ถ้ำแรกครับก็ประมาณ200กว่าคันเนาะครับเนาะตอนนี้ลุงใหญ่ก็ เข้ามาเบิ่งถ้ำเล็กถ้ำน้อยในป่าครับก็สิกลับลงไปแล้วครับ ครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ เป็นป่าธรรมชาติครับลมลื่นลมเย็นครับ สะดวกสบายครับหายกังวลครับเมื่อมาอยู่กับป่าครับ ครับสำหรับวิหารครับเพิ่นได้ปิดเอาไว้ช่วงนี้ครับเพิ่นทำสะอาดครับสิมีงานใหญ่ครับประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ ถ้าลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดครับอยากมาสักการะก็เชิญครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้เด้อครับเด้อ ครับ ผมเองเดินลงมาถึงข้างล่างครับก็มาทำบุญให้อาหารปลาก้อนครับที่สิกลับเข้ากรุงเทพเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปผู้เฒ่าขาเลาะครับ ขอบคุณหลายๆสู่ผู้สู่คนครับ หากมีส่วนดีอยู่บ้างครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เอาไว้ให้ผมแน่ครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับเนาะ ขอบคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย